สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นแล้ว <laughs> วันนี้ก็เข้ามาดูรถนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบรถพรุ่งนี้ค่ะ อันนี้ก็มาลองใช้อะไรนะ แอปไลน์เนาะว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อน อุ๊ย อันนี้ก็สว่างอยู่นะ นี่ค่ะ ก็อาจจะมัวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะตรวจอีกทีนึงนะคะพรุ่งนี้แล้วก็ไปส่งรถให้ลูกค้านะคะ ไม่ได้เอาไมค์มาเสียงเบานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ก็ลูกค้าก็จะเปลี่ยนล้อแม็กแล้วก็ใส่ชุดแต่งนะคะ แล้วก็แรปสีเทาด้านทั้งคันเลย คันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ก็จะเป็นสีครีมค่ะ โอเค ก็วันนี้ก็มาประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ สวัสดีค่ะ